เอาหนูไปดูแมคโครอยู่นู่นครับหกล้อเอาบีบแตรขอทางหน่อย เอาขออีกทีนึงอีกทีนึงเป่าอีกทีนึง โอ้ไปแล้วไปแล้วเอา นี่ <laughs> สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันกับอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้มาดู เอฟ ซี มานั่งให้กำลังใจครับ ฮะ จักรยาน เอาไว้ตรงนั้นแหละไม่เหยียบหรอก เออ เอฟ ซี หนุ่มกิวมานั่งให้กำลังใจครับ ไหน กดแตรยัง กดแตรยัง <laughs> อ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ เอฟ ซี หนุ่มกิว ไหนกดแตรให้ฟังหน่อย นี่ กดแตรให้ฟังหน่อย เอา สามชาหน่อยสามชาหน่อย เออสุดยอด <laughs> สุดยอดครับนี่ ไม่ว่าเราจะเป็นยังไง รูปลักษณ์เอกลักษณ์รูปร่างเราจะเป็นยังไง ไม่มีการปิดกั้นครับการ ชอบในเครื่องจักร เอฟ ซี มานั่งดูหนุ่มกิวทำงานครับ สามศูนย์ ดี ทู นี่ นี่ ก็เอาดินแห้ง มาถมใหม่แล้วก็เหยียบแล้วก็ ให้แน่นครับ ดึงดิน เปียก ขึ้นไว้ข้างบน แล้วก็วิ่งดินแห้งมาใส่ หนุ่มกิว นี่ <laughs> ทักทายมันจะโกยเองติดติ๊ก นี่เมื่อกี้จะโกยได้ให้อ่ะ เอฟ ซี บีบเตรให้ฟังเลย <laughs> นี่มี เอฟ ซี นั่งดูครับ มีเตรลมด้วยเตรด่วน เสียงเพราะมาก นี่ เอฟ ซี มานั่งให้กำลังใจหนุ่มกิ้ว ชอบรถบ่ ฮะ ชอบรถ ชอบรถใช่ไหม อยากขับเป็นไหม เอออยากขับเป็น เออเดี๋ยวมีโอกาสก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวสอน <laughs> เอออยากขับเป็นนี่ครับ เอฟ ซี ฮะ อยากขับรถเกรด โอ้เดี๋ยวใจเย็นๆ <laughs> อยากขับรถเกรดครับโอ้มันจะข้ามขั้นไปแล้ว นี่ <laughs> อยากขับรถเกรดครับ <laughs> เอฟ ซี มานั่งให้กำลังใจ มีแต่ด่วนด้วย นี่หรั่งเกรดเดอร์ก็ จะล้มกองตัวนี้ครับเอา วิ่งดิน วิ่งดินแห้งลงมาเท อึ๊บโอ้ ขึ้นยากเนาะ เอาครับ ลงไปดู เอฟ ซี ข้างข้างล่างร้อนมาก นี่ มานั่งให้กำลังใจแต่เช้าเลยครับนี่ อยากขับรถ อยากขับรถเกรดครับเขาว่าโอ้มันจะข้ามขั้นกันไปไหม <laughs> มันต้องเป็นแมคโครเป็น แทรกเตอร์ก่อนครับ ข้ามขั้นไปแล้วรถบดต้องเป็นรถบดรถ นี่ก่อน อ่ะไว้มีโอกาสค่อยสอนครับถ้าเราจะเจอกันอีกบ่อยๆ ก็ไม่รู้คนแถวไหนครับ คนแถวนี้ละมั้ง <laughs> มานั่งดูรถแต่เช้าเลยครับนี่เขามีแตรลมส่วนตัวของเขาด้วยแตรด่วน เอาครับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ